อนุญาต สนุกกับการนวดดินต่อนะครับแล้วเดี๋ยวพี่ผดุงก็จะพาผมไปปั้นโอเคครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ได้นั่งกับพี่หนุ่ยด้วยนะฮะกำลังสาธิตการปั้นให้เราดูอยู่เมื่อกี้ผมเห็นพี่หนุ่ยหยิบดินมาหนึ่งหนึ่งก้อนใช่ไหมพี่
ครับ
หนึ่งก้อนพี่ก็เบาะลงไปบนนี้เลย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ ต้องการปั้นเป็นออเดอร์อะไรพี่ก็ปั้นขึ้นมาแล้วก็ตัดมันใช่ไหมฮะโอเคแล้วผมเห็นชิ้นงานใหญ่ๆอ่ะพี่เช่นใหญ่อย่างนี้เลยอ่ะอันนั้นก็
อ่าฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยนแท่นไหมฮะ
ก็ปั้นแบบนี้เหมือนกันเพียงก็ใช้แท่นนี้
อ๋อแท่นนี้เหมือนกัน
ถ้าใหญ่มากก็มีแท่นหนึ่งตรงนี้
อ๋อเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะกว้างขึ้นอ๋อ
อ่าใช่ก็ใช้ดินก้อนใหญ่ตั้งลงไปเลยแล้วก็ปั้นขึ้นมา
ครับ น่าสนใจจังเลยอ่ะพี่หนุ่ยถ้าผมอย่างผมนี่จะเป็นลูกศิษย์ต่อจากท่านอาจารย์คนนี้หรือท่านอาจารย์คนนี้ดี
ได้ เดี๋ยวลองดูได้ว่ามัน ความยากง่ายหรือจะต้องใช้ทักษะยังไงลองดู
อ่าอืมน่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวให้พี่หนุ่ยโชว์ชิ้นนี้เสร็จเดี๋ยวผมขออนุญาตสัก
อ่าได้เลยได้เลยลอง
สักชิ้นงานนะพี่นะ
เอาเลย เอาให้หมดหมดดิ
ผมขอเป็นถ้วยน้ำชาเล็กๆ <laughs> ท่าทางจะง่ายพี่
ง่ายกว่า เดี๋ยวก็จะรู้ว่าง่ายหรือยาก
ท่านผู้ชมที่กำลังดูรายการ Your Style อยู่วันนี้นอกจากที่จะพูดคุยถึงไลฟ์สไตล์หลักๆของพี่ผดุงแล้วผมยังมาทดลองงานปั้นนะครับ โอเคเริ่มต้นก็คือแตะน้ำเพื่อให้มือเราขออนุญาตนะครับ อ่าแตะน้ำเพื่อให้มือเราเปียกหน่อยใช่ไหมครับต้องสองมือไหมครับ
สองมือเลย
เอาพอหมาด
เพื่อให้มัน เพื่อให้มันเกิดการหล่อลื่นเมื่อใดที่มือมันแห้ง
ๆครับ
มือแห้งน้ำ ดินมันก็จะติดมือหลุดออกมา
อืมโอเคละ
น้ำก็เปรียบเหมือนน้ำมันหล่อลื่นเหมือนกับเครื่องยนต์นะถ้าขาดน้ำมันหล่อลื่นลูกสูบมันก็จะติด
เราลองลองก่อนลองก่อน พี่ผดุงแกโชว์มือเดียวเลยวันนี้ อันนี้แค่โชว์เล็กๆนะครับสำหรับผมนี่ วันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งแล้วก็น่าจะต้องมาเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับกับท่านอาจารย์ทั้งสองคน วันนี้ก็ถือว่า สำหรับการปั้นดินของเราเนี่ย ก็ได้ประสบการณ์และได้เห็นภาพที่ออกมาจริงได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเจอกับไลฟ์สไตล์ส่วนของที่เป็นการขับขี่ของพี่บ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับพี่ผดุงเรามาดูไลฟ์สไตล์ของการขับขี่นะครับส่วนที่พี่ได้ พาไปเที่ยวกันอ่า เอาคันนี้ก่อนคันนี้ก่อน คันนี้คือ
ฮาร์เลย์เดวิสันปีเก้าเจ็ด
Harley Road King
Road King
อืม
เป็น touring
อืมตัวนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์ใช่ไหมครับ
คาร์บูเรเตอร์
ใช้มากี่ปีแล้วพี่
ตัวนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ้ยไม่ใช่ปีสองพัน
สองพัน
อ่าซื้อปีสอง
อืม อันนี้คือ
หนุมานทีมหนุมาน
อ๋อเป็นทีมของพี่อยู่ในกลุ่มหนุมาน หนุมานเนี่ยครับ เขาขับ บี เอ็ม กันเอ้ยขับฮาร์เลย์กันก่อนแล้วถึงจะมาเป็น บี เอ็มเพราะอะไรอ่ะพี่
เอ็ม ก็ด้วยวัย
อืม
ก็ส่วนใหญ่พอขี่ๆไปก็จะเป็นสวซะส่วนใหญ่
สูงวัย
เออ
<laughs>
กำลังมันก็จะ แรงปะทะ
อืม
แรงกระแทกมันก็น้อยลงก็เลยต้องมาหารถนิ่มๆขี่
ครับ ใช่ช่วงนั้นผมก็ได้มีส่วนได้ขับขี่กับพี่ผดุงนะฮะเราก็ไปงานต่างๆหลายงานนะพี่นะก็สนุกดีทำไมถึงเลือกไลฟ์สไตล์เป็นฮาร์เลย์
เอ่อความรู้สึกเสียง
อืมมัน
มันเร้าใจ
มันตุบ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 นะอา
ตุบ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 มันมัน่ มันแรง แรงสั่นสะเทือนมันดี
อ๋อแล้วทราบว่า พี่ออกทริปแต่ละครั้งเนี่ย ต้องมีพี่แมว
อ่าก็ต้องไปด้วยเพราะว่า
อ่าไปช่วยกันมีความสุข
พี่จะขับรถเร็ว
ครับ
อ่าขับรถเร็วตอนนี้ต้องหาคนถ่วงท้ายพี่แมวจะน้ำหนักดี
<laughs> น้ำหนักดีฮะช่วยถ่วงไว้นะฮะดีโอเค แล้วก็ตัวนี้พี่ได้แต่งอะไรไปบ้างไหมครับหรือว่า
ก็ไม่ไม่ได้แต่งอะไรเท่าไหร่นะซื้อมาก็ใส่วินชิลแล้วก็
อืม
มีราวกันกระเป๋า
อ๋อกันกระแทกนะฮะ
แล้วก็หุ้มเครื่องแค่นั้นแหละ
อืม
ที่ไม่ได้แต่งอะไร
ก็โอเคถือว่า
เอาไว้ใช้งาน
เอาไว้ใช้งานจริงเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนให้มีความสบายใจนะครับอ้าวมาพูดถึง บี เอ็ม หน่อยตัว
ศูนย์บริการเปอโยสวัสดีค่ะ
Hey, this is
The Luxury Supercar สวัสดี
to our exclusive mix on the Panda Mix Show.
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โชว์รูมและศูนย์บริการที่ใหญ่ที่สุดใน แปด จังหวัดภาคใต้ ที่นี่คุณจะพบกับมาตรฐานการดูแลรถยนต์ จากทีมช่างและเครื่องมือที่ทันสมัยครบวงจรในเรื่องของการ service ทำให้คุณมั่นใจดั่งสโลแกนที่ว่า เรื่องรถเรารู้จริงต้องที่ The Luxury Supercar